ผมจะมาเล่นเกมต่อนะครับ คือเกมนี้ผมเล่นเป็นมากผมชอบด้วย เดี๋ยวผมโชว์ skill เต็ปให้ดูใครอะเล่นกับผมไม่ได้หรอกกากผมเวล7อะใครเวลเยอะกับผมอะ ใครเวลเยอะกับผมก็มาสิครับ มาแข่งกันในเซิร์ฟวีไหมล่ะฮะ มาแข่งกันในเซิร์ฟธรรมดา เซิร์ฟวีก็ได้ add มาสิ add ผมมาปูเนมอะ น่าจะก็แข่งกับผมดิผมโชว์ step เดี๋ยวโชว์ step ให้ดูเลย เนี่ยกำลังโชว์แล้วครับ ใครได้ที่ก็เก่งกับผมสิผมไม่ได้โชว์กากนะ ที่เห็นเนี่ยผมอาจจะอ่อนให้พวกคุณ จริงแล้วผมกระโดดดิผมเก่งกว่าพวกคุณอีกตั้งหลายเท่าเก่งกว่าพวกอะไร obby เป็น เทอร์เบอร์อะไรที่เล็กจริงๆอย่าไปฟัง ต้องฟังผมคนเดียวผมมันเล็กเก่งที่สุดแล้ว แต่บรรดา Roblox เนี่ย ไม่งั้นผมจะมีเลเวลที่มันโคตรเยอะโคตรโคตรโคตรเยอะ ได้ยังไงล่ะครับ มันไม่มีทางหรอก ที่จะเป็นผม เอ้ยไม่มีทางหรอกที่เป็นคนอื่น นอกจากผมไงอ้าวไอ้บ้าเอ้ยไม่น่าด่าคนเลย อ่ะล้อเล่นเมื่อกี้ผมอ่อนให้คุณ ครั้งนี้ผมไม่อ่อนแล้ว ไม่อ่อนให้คุณแล้วนะเพราะคุณอ่ะมันปัญญาอ่อน นี่กากมากเลย <laughs> ผู้หญิงกาก แม่ผู้หญิงกาก ผู้ชายไม่กากหรอก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นไหมไอ้กระทา ได้เหรอส่งผมมาอย่างนี้แล้วเหรอครับ แต่คุณส่งผมมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะผม ไม่ต้องการคุณไงเอ้า ไอเด็กแบะ <laughs> ผมเกลียดเกมนี้มากเลยทุกคน ผมเกลียดเพราะสิ่งเดียวนะครับ คือผมชอบเกมนี้สุดๆไอ้ที่ผมเล่นเก่งเนี่ยผมรอเล่น ผมรอเล่น ไม่พูดเฉยๆแบบโอ้ ผมเก่งทำไมแข่งเหรอด่าผมแน่ ด่ารัวเลยอะ แล้วเชื่อไหมต้องมีบางคนบอกว่าไอ้ควาย เฮ้ย <laughs> ผมตาย สะผ่านแล้ว วันนี้ผมต้องผ่านได้ แล้วผมจะเลเวล7ได้ไงล่ะคุณผมก็เก่งอยู่นะไม่ใช่กาก ไม่ใช่ปัญญาอ่อนแบบพวกคุณที่ เล่นเกมบอกเป็น คนเล่นเกมเป็นนะครับ คุณกล้ามาแข่งกับผมไหมล่ะ ผมบอกว่าเล่นด่านนี้ easy ว่ะ ใครเล่นไม่เป็นกลับไปอยู่อนุบาลใหม่เลย ยกเว้นสียูนะครับสียู สียูสียูเอ้ยพูดผิด ยกเว้นไอยูนะยูเนี่ยยูตัวเนี้ย อันนี้ไม่นับนะ โชว์เก่งแล้ว โอ้โหนิดเดียวอ่ะ ดู คนดูดิหนีนิดเดียวเองทุกคน คนดูเห็นไหม เนี่ยแป๊บเดียวผมผ่านแล้วอ่ะ ผ่านแล้วเนี่ยอ่ะโชว์เลยโชว์เลยมีสองอ่ะ ผมเข้าร่วม รวบรวมตอนนี้รวบรวมสิครับอ๋อไม่รวมแล้ว เฮ้ยมีคนเห็น Robux ผมไม่ให้ดูแล้ว นะครับนี่ผมอะระดับ2มีป่ะ2แล้วเลเวลไม่ขึ้นด้วยในขวา เตะบอลรอดีกว่าพวกกระจอกอะ ไม่มีใครกระจอกกับผมหรอกเฮ้ย ไม่มีใครเก่งเท่าผมหรอกถูกแล้ว ไม่ใช่กระจอกถ้ากระจอกพวกเองนั่นแหละ เพราะว่าที่สองพอได้ที่สามก็ได้ ไปที่สี่ใครมันจะไปด่าได้วะ ใครกล้าล่ะ น่าจะก็ด่าผมสิ ผมมาบัดเก่งคุณ เนี่ยผมลองเล่นทีเลย2 นาทีอะ2 นาทีสุดท้ายผมลองเล่นทีอะ ผมไม่ตายแล้วครั้งนี้ผมพูดจริงด้วย2 นาทีสุดท้ายไม่มีเวลาแล้วครับ อ้าวไอ้ควายเอ้ย ไม่น่าตกเลย ไม่น่าหันกล้องหันไปหันมาเดี๋ยวก็ตายอีกโว้ยบักตูนเล็กบักตูนเล็กบักตูนเล็ก ขอโทษด้วยนะพระอาจารย์ เฮ้ยบักตูนเล็กบักตูนเล็กอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันใกล้หมดเวลาแล้วไอ้บ้าเอ้ยผมไม่ผ่านแน่เลย เป็นบานนี้ปานนี้ผมไม่เล่นแล้ว นั่นไงมันเริ่มผลใหม่จริงด้วยทุกคน ไม่เป็นไรผมก็ ตัวที่สองของเกมนี้ทุกคน ตอนนี้ผมบอกเลยเกมให้ค่าปัญญาอ่อนใครเล่นไม่เป็นอนุบาลรออยู่ อนุบาลสังคมไม่รับคำสั่ง สังคมไม่รับคำสั่งก็มีกับพี่หนวง โอ้ my god พี่หนวงมาตาม ใช่พี่หนวงมาตามว่าจะคุณดูเป็นรายการพี่หนวงโอ้ my god พี่หนวงฆ่าคุณสุมหน้า เด็กตูดแมนในเด็กตูดเน่าไอ้ควาย ถ้าจะเป็นคนโง่แล้วจะพูดคำว่าเก่งทำไม ผมจะลองดูว่าผมจะอยู่ตรงไหน เครื่องไฟบนฟ้าอยู่บนสวรรค์ไหมเห็นไหมว่าอยู่บนสวรรค์ สวรรค์แต่ไม่สวรรค์ถ้าคุณสวรรค์เนี่ยผมแปะหน่อ จะบอกไม่จ้า ตัวนี้ผมไง ใครล่ะ ไม่อยากได้อ้าว ให้คุณเห็นนะผมไม่เรียกคุณนะ ผมไม่ทราบหรอก ทุกคนที่ผมมีตังค์190 บาทโอ้ยเอ้ย ผมมีตังค์2,000สิครับ โอ้ my god ผมมีตังค์ yes yeah อ่ะเดี๋ยวผมเล่นใหม่ให้ดูเลย คนเดี๋ยวผมเล่นใหม่ดูเลย อ้าวหมดแล้วเหรอเวลา มาเล่นต่อเล่นต่อ ตึ้ง เตโอ้ยเค้กไอ้เค้กไอ้เค้กไอ้เจ็ด ไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดไอ้จัด บักสักเคอไอโย โกโกวาโกทีพี่ใส่ไม่ได้ เย้ผมจะต้องผ่านให้ได้ทุกคน คนดู ดูผมนะ ผมเป็นเซียนอะ เออคนดูดูผม ดูผมนะคนดู นั่นไงอุ้ยมันรีบอะทุกคนผมไม่ได้รีบอะผมไม่ได้ร้อนด้วย ผมอะไม่หัวร้อน 100% ครับ ผมไม่หัวร้อนครับผมไม่หัวร้อนไอ้ควาย ไม่นะทุกคนอันนี้ยังไม่นับนะที่ผมบอกว่าหัวร้อนไอ้ ผมไม่น่าหัวร้อนเลยทุกคน เห็นไหมปาฏิหาริย์มันไม่มีจริงแล้วเนี่ย จะมีจริงไหมเนี่ยอ้าวผมตายผมจะตาย
โปรดิวเซอร์
ฮะ
นี่เดี๋ยวได้โล่มาติดตรงนี้นะ
ไม่มีหรอกไม่มีให้ติดตาม
นี่เดี๋ยวจะไปพาไปหาที่คุณเจภูมิ
ติดตามอยู่คนเดียวเอง
บอกนี่
ผมเล่นต่อทุกคน
โปรดิวเซอร์
เราจะต้องผ่านให้ได้ เพราะเราเนี่ยไม่ได้กดรัวๆเหมือนคนบางคนนี่โคตรกากเลย กดรัวๆก็ไม่ได้ว่าเก่งนะ กดไปกดมาตายไว้เขินเขินเขินเลย ใช่ทุกคนจะต้องเขินแน่นอน มันมีจู๊ไงไอ้ ตูดเหม็นน่ะ
นึกว่าวาเลนไทน์
ไอ้บ้าได้ไม่เป็นหรอวะ นี่ easy มากเลยอะ easy มากอะ easy ขนาดผมต้องนำเลยอะทุกคน มันไม่มีใครเล่นเหมือนผมใช่ไหม ผมจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับ ใช่ คุณคิดว่าผมจะไม่ใช่ระดับหนึ่งของเกมนี้เหรอ ผมว่าระดับหนึ่งของเกมนี้นะไม่ไงไอ้บ้า ไม่ผ่านแล้วทุกคนน่ะ เพราะทุกคนมันแช่งผมผมแพ้อะ มีแต่คนกดใจไงผมเลยแพ้ไม่มีเลยใช่ ถ้าคุณกดใจคุณเป็นเกรย์ ทุกคนผมไม่ผ่านแน่เลยผมไม่ใช่ระดับหนึ่งแล้วอะ แล้วมันจะไปยังไงวะน่ะ นั่นไงมันไปยากมากเลย ผมต้องแบบ ไปเลย เอ้าไอ้บ้า โอ้ยผมจะผ่านไหมวันนี้ผมปวดหัวมากเลยนะครับ คุณนายสังยาย
เดินผ่านแล้ว
โสมอาณา <laughs> สมหน้า
พี่เก็บไว้ที่นะครับ
โอ้ยบักคาดเป็นโอเคผมไม่เล่นแล้วทุกคน ถ้าผมยังไม่ผ่านนะ จะต้องผ่านให้ได้เลยอันนี้นี่ไงนั่นไง ผมไม่ผ่านนะผมไม่ชอบเกมนี้ผมชอบมากแต่ผมไม่ผ่านนะผมไม่ผ่าน ผมไม่ผ่านเกมนี้แน่นอน 100% ผมไม่ผ่านทุกคน ผมไม่ผ่านทุกคน เกมนี้ผมไม่มีทางผ่านหรอกยังไง ผมรู้เลยว่าผม ต้นแฮป อะไรนะ ไม่มีความโชคดี ไป นั่นไง ทุกคน ผมจะเล่นแบบ third season ถ้าผมผ่านคุณจะต้องกดใจเคบนะ ถ้าผมไม่ผ่านคุณจะต้องกดคิดติดตาม การทราบตอนนี้ผมต้องการทราบกับพี่ถามจริงน้อง ใครมันจะไปผ่านว่าด่านนี้โคตรยากเลย โอ้กาสกึมเต็นสกาแล้วมาเลนเดอร์เธอบอกใครยงส่วนจะนานักร้องอินเตอร์โลเบเลนเบอร์เดี๋ยวก็ค้าแล้วมันไป
ดำมากด
ลงไปไหนอะครับพี่ลงไปตายมั้ง จะผ่านหรือยังวันนี้ ผมบอผ่านโอ้ยผมไม่เล่นแล้ว bye bye ไม่มีช่วงท้ายคลิปโอเคมีครับช่วงท้ายคลิปคือช่วงนี้ ผ่านหรือเปล่าไปดูกัน อันนี้คือช่วงท้ายคลิปนะ
ไม่รู้นะ
ตายปั๊บหยุดปั๊บเลย
อะไรขึ้นมา
ล่ำลาไปแล้ว เอ้ยมันคิงเหรอคิงเหรอคิงเลกาซี่เหรอ เล่นเป็นปะล่ะคิงเลกาซี่อ่ะมีแต่ผู้ชายเล่นผู้หญิงไม่เล่นนะเว้ยคิงเลกาซี่อ่ะ รู้จักไหมโอเคทุกคนบ๊ายบาย